มั่งมั่งมั่ง บ่ได้เป็กน้ำอ้อยนาตี เอามาเย็นเอามาเย็นโอ้ยสมพอแล้วมันจังส่อนี่ อืม มั่ง เขายอมอันมั่งนั่นแหละเขาจะยอมนะอันอุกอังนี่อันนี้แหละอุกอังแหงนะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีทุกท่านนี่ต้อนรับทุกช่องBaoThambannaคือเก่าทุกคนเลย อยู่ไฮอยู่นาคือเก่ารอบนี้นะ มื้อนี้มาปั่นเข้าซอยเพิ่นมื้อนี้นะ ซอยเฮียเพิ่น หัวหน้ารถเจาะน้ำบาดาลทุกคนเลย นี่ เฮียเพิ่นนี่
โอ้ย
เอาจักจักพันนี่เข้าในจักพัน
พันปลาย
พันปลาย ป๊อถูเบิ่งเข้าพันปลายมันกลัวแล้วพันปลายเบิ่งโหมดนี่
จะเบิ่งมัดเข้าที่
พันมัดได้ซ้ำหัวนี่เนาะขึ้นงอแล้วรถมันสิลมบ่หูนี่ กำลังตั้งเครื่องทุกคนเลย
บ่ยาน
คนเก่าคนเดิมปั่นกับปีกายนี่กับเพิ่นหารอปั่นเพิ่นนี่หมานได้เพิ่นนี่ได้ โอ้ เครื่องจักรก็ถือว่าใส่สมควรเติบพุ่นนะ หูป่อนกะหูบ่ใหญ่ปานใดเด้ เออ มั่งมั่งมั่ง เสกให้เรียบร้อยได้มีตุกตุกติ๊กติ๊กบ่ได้ได้บ่ายโมงบ่ได้ได้นี่ เบิ่งเบิ่งทางหลังมองเขาออกทุกคนเลย รุ่นนี้เป็นรุ่นสี่ฟุตรุ่นนี้นะคนเลยรุ่นสี่ฟุต สี่ฟุตครึ่งบ่หรือว่าสี่ฟุตผู้ดี อาจสลายว่าสี่ฟุตครึ่งว่ะนี่ทางหลังมองเข่าออกทุกคน ให้ที่ตรงนี้เลยมองเข่าออกนะ ขึงมันอ่ะนี่ มองขี้รีบเป้าออกนี่ขี้รีบคนนี้ พอดีทางเฟืองขึ้นห่างเลยเด้ ขึ้นห่างเลยเฟืองนะ รุ่น รุ่นของอย่างเกษตรพัฒนาได้รุ่นนี้ได้ รุ่นเป็นรุ่นเก่าแก่ได้นี่ ดนเลย เครื่องซีฟุต อ่ะมาเบิ่งนำกันว่าจะแห้งสำใด ตอนนี้เพื่อกำลังเสก เพราะว่ามัน มันแค้นมาได้บางยายเนาะ เจอเขาเปียกบ่
บ่ได้เคนนะ
บ่ได้แค้นบ่โอ้ซุ่มมือซื้อเนาะ พอดี
เศร้าเขียนแล้ว
ยาแค่และช่วงนี้มันฝนบ่ค่อยตกเนาะ ตอนนี้ก็รอรอคนมาครบก่อนคนยังหน่อยพวกทุกคนนี่ ถ้าได้ยองกันนี่ป้าเจ้าเมื่อยขนาดนี้เลย วุ่นวายขนาดแล้วบึ้มบึ้มของมันเลยนะ รอคนมาเพิ่มใจเล็กใจน้อยก่อนค่อยพากันยอง
เก้าสิบปลายชอบ
มื้อนี้ได้จะเป่ามื้อนี้นะ
นี่อะไรปั่นกะ เข้าชื่อเขาไม่หดร้อยนะ
บ่มื้อนี้นะเฉพาะเฉพาะ
เฉพาะมือนี้นะ กะตัวนี้คือทะเลอะไร
แต่ปั่นมาแต่เก่านะโตนเขาปั่นมาได้ที่เจ็ดแปดเป่า
ทำอิฐนะ
เออ ตัวนี้เฉพาะมือนี่นะมือนี่นะเก็บได้มือนี่นะ
มีหอนนะ
บ่ฮอดบ่ ปานสี่หาสอบไปแล้วเนาะ
หากจะได้สี่ชอบ
สี่สอบบ่รวมกับตัวนี้เนาะ ตก
ตัวนี้ยัง
ตัวกำลังคิดปั้นนี่ตัวกำลังคิดปั้นนี่อาจจะได้อยู่สองทุกคนเลย สองเป่าปลายเลยสาม เพิ่นหกเจ็ดแปดเป่าได้เด้อเพิ่น สองคนเพิ่นได้หลายอยู่ทุกคนเลยเพราะเพิ่นประเดิมด้วยสอง แต่จะเมื่อยแน่สองคนนะ ใครดอกผู้เพิ่นเชี่ยวชาญเพิ่นนี่นะ สำนานงานมาหลายปีเนี่ย สำนีบ่ย่าน เสกมันเป็นอย่างนี้ สายพานยาน เออเอาอันนั้นออกบ่ <laughs> นี่ก็แต่เก่าบ่ตอกเด้มามือชิปั้นเข่าอะไรแป้งเติงเติงเต็งเต็งนี่นาย โอ้
นอนสิ
นอนเลยเหรอ
มือเดิมไม่ได้ไป นอนเว้น มีเฮ็ดเนาะ
ขานอนเวน <laughs> มือจิปั้นเอาแล้วได้คนนี้
ก็เลยพูดเรื่องทุกคนนะแต่ละอัน
ตรวจสอบเข่าบ่เฮ้ย <laughs> เข่าแห้งแล้วเข่าเปียกบ่
โอ้เขามันเองอยู่แล้วเขา
บ่ย่านดอกเขาเราเนี่ยย่านแต่ผงโพด
ปลาขนาดแบง
ฮะ
ตัวลุม
อ๋อบ่ เขานี่ต้องมาก
เขาเต้อันนี้เนื้อมันล้นไว้
ลนไว้เด้
โอ้ยแล้ว
เขากลางในไว้เขากลางนะ
คู่เยอะ
คุ เขาขอยังลนไว้ปะนะ โอ้ดีแล้วมันลนไว้นะ มันจะง่ายกับ ผู้ปั่นแน่แตบแตบแตบตัวหนึ่งเขาลนยากนี่โอกาสออกน้ำเฟืองสูงได้ มันเหนียวเด้เนาะสาเขาเคยผ่านการมาแต่เก่าได้
ออกกับอันนี้มันมีออกไปเลยดอกมันมันบด
เออ เออรุ่นนี้มันบดมุนคักกับบ่คอกแต่ว่าคำมันมันตัวหยาบอยากออกแน่ได้เฮ้ย
บดแห้งโพด เออตัวยามนะออก
อืมตัวหยาบแห้งได้คันตัวธรรมดาโอกาสออกยากเจ้า
ถ้าเข้าเต้ดอนี่ออก
อืมเขาเตะดอยากบ่อยากบ่เหลือกุนๆโลดเขาเตะดอนี่นะ มันเหนียวเด้อันนั้นมันเหนียว ขนาดเขาฟาดเป๊ะๆนี่จักเท่าใดบาทกันยังบ่อยากออก เฟืองกิ่วออกคือกันเนาะตัวกันเนาะคิดว่าบ่ออกคือกันเลย <laughs> ยองรถจนหมัด แกะคือกันเนาะเช็คเครื่องคนเลยเช็คเครื่องก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยขัดของน้ำหลังนะมันยากเลยเราต้องเช็คซะก่อนโอ้คักคักโว้ยมาสายแท้แล้ว <laughs> รถใหม่ได้ผลรถใหม่ใส่จากสาวสอบในรถใหม่นะ <laughs> โอ้ของแถมนี่เลยกล้วยนี่บ่แม่นว่ากล้วยเหล่กล้วยดำในโมดมาแต่นี้กล้วยนี่นะแต่มันสิหอมหวานแล้วกล้วยธรรมดานี่นะกล้วยตีบเพิ่นนี่
มันมัน
อืม
มันยังบ่สุกคัก
บ่สุกคักบ่
ยังบ่สุกคัก
เออ
เดี๋ยวมันดำกว่านี้
ดำกว่านี้สุกคักเนาะ
อืม
อืมอันนี้เพิ่นว่าพอได้สุกคักว่าพอได้ดำคักมันดำกว่านี้แห้งสุกว่ะ
เป็นเช้านี้ไปดันเพื่อกำแพงตัวน้อยนะตองนะมีเป็นแล้วต่ำอันนั้นเสียงรันลุกโล่มเฮาหมดแล้ว
เกียมละเกียมละคนเลยเกียมสตาร์ทเครื่องละ
กระโปรงตีนนี่
โอ้ ระดับมืด
ไป
ประมาณแปดเก้าโมงตอนแปดเก้าโมงพอคนบ่หลายไปเลยเนี่ยคนหน่อยแน่ก็มันนี่สุเจ้าก็จากสามสี่คนสิเออ
ที่เลยทางบ้านชอบเลย
หาเจ้าหน้าขมายติเออโอเคซะโทรมาไว้
เธอฟาดต่างโง่แต่
เขาแก้เขามือเมียนติ
เนาะเพื่อเขาเข้าไปซื้อเนี่ยเย็นๆมากิน
เออแนวนั้นนะมีแหงเว้ยโอ้ติดง่ายขนาดยองยองเฮียบริหาร
รถข้าวบ่เนาะ
ตีเป๋าตีเป๋าเจ้าตีเป๋าขอยเจมัด ขำมับขำมับเนาะหัวหน้าเนาะมืดตึบ โอ้ฝุ่นขนาดโอ้ลืมเอาผ้าดังมาซะเลยนี่ก็ได้ มาโต จนเหงาจนเหงาประมาณมอง กองนั้นเศร้าห้ากองนั้นนะ
ทั้งมวลทั้งเมื่อย
เป็น สามสิบ สามสิบเก้าสอบ จัดไปสามสิบเก้าสอบยังบ่แล้วทุกคนเลย น็อตไม้น็อตไม้ เออ น็อตไม้ก่อน จักไปเบิ่งก่อนน็อตอย่างไม้ น็อตอย่างหัวหน้า น็อตอย่างไม้ นุ่มหนูมันน้อยพุ่นบ่ <laughs> นุ่มหนูยานแล้วบ่ อืม ดังแกล้งแกล้งแกล้งเลยตอนนั้นน่ะ ดังแครก แครกแครกอยู่ อืม ว่าแล้วมันสิเด็ก ทางนี้ยาปั้นทางนั้นก็ยาคือกันบัดนี้ เขาแล้วแล้วเนาะ เขาไปแล้วเรายังกองอะยะอยู่ ป๊อดโต เขาเพิ่นระดับไปแล้วสี่สิบปลายสอบยังเครื่องปะ โอ้ระดับ เจ็ดสิบบ่อยู่เขานี่ โอ้ โอ้เป็นน้ำบ่ได้เป็กน้ำอ้อยนาติ เอามาเย็นเอามาเย็นโอ้ยสมพอแล้วมันยังส่อนี่ อืม มัง เขายอมอันมั่งนั่นแหละเขาจะยอมนะอันอุกอังนี่อันนี้แหละอุกอังแหงนะโอ้ อืม เฮ็ดบ่ได้มั่งใครในดอก
คือระเบิดแท้เนาะ
โอ้เขาบ่พักมันก็แล้วไวเพิ่นแล้วเว้ย <laughs> มีพักผ่อนแน่อีตูจักแน่เว้ย เอาจะแตบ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 บนมือเว้นมันก็ได้ อืม
ซ้ำนี้แหละผลแล้วในวันนี้ ห้าสิบ
ปั้นแล้วบ่
หน้าโล่งได้ เรียบร้อยเลย
ในห้าสิบสอบ ไวแท้
แต่ก่อนได้เศร้า
อืม
พอละเจ็ดสิบพอละซ้ำนะ
โยอันนั้นรุ่นอันจัมโบ้เว้ย ปัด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 ไปเลย
ร้อยหกสิบปลายนะ
โป๊ดโต เขาเฮียเพิ่นร้อยหกสิบปลายสอบยังบ่เบิดบ่
ยัง
ยังทงนึงอีกโอ้ย พิลึก เหลือเฟือนะ
บ่ฮอดบ่ฮอด
ปกติของเราระดับสองร้อยปลายหาสามร้อยเนาะ
บ่ได้มีฮอดได้
<laughs> สองร้อยปลายเนาะ
กายได้สองร้อยสิบสองซอบ
เออปีกายในสองร้อยสิบสอง ปีนี้อ่านเอาสองร้อยซาว
จังหวะนี้
<laughs> ได้อยู่ปีนี้สองร้อยซาวนะ
บ่ฮอด เป็นสองร้อยเศร้าถือว่า
สองร้อยซาวอาจจะฮอดอยู่เพราะว่าปีปีนี้เขามันงามได้ปีนี้ได้ กว่ากว่าปีกายนี่
เอามาลุบน้ำหน้าทงไต
อืม
เขาดอ
ลูกขอดออีปีนี้ ฝนดีเนาะ อันนั้นแหละคนได้หลายมันเกี่ยวบ่เบิดจักเทื่อ
สั้นหนึ่งเลยบ่ออกสั้นหนึ่งออก
อืม
สั้นที่หนึ่งมันบ่ออก สั้นยาวน่ะมันออก
เออสัญญาณออกวะ
สั้นสั้น
เออหนอดไม้เนาะ
อันโตนตัดอันนี้มันนะ
เออ
ไม่
โตเพิ่งมันไม่
อาจารย์เพ่งเอ้ย ยองเฮา ข้าวสารบ่มีบ่มื้อนี้ มื้อนั้นจะสีเฮา
ปวดยาแล้วมันนี่นะยามีข้าวสารแล้ว
เอาอย่าพาสี
หนักโน่งกันนี่เนาะ
กินไม่ทัน
อืมพระได้หักสีสีก่อนแล้วเนาะรุ่นนี้ทั้งปั้นทั้งสีพร้อมกันเลยตัวนี้ <laughs> บ่ สุนั่นน่ะย่านน่ะห้องสีเขามันสีนานแล้วอันนี้สีไปก้อนเครื่องหนึง อืมสีให้ก้อนเครื่องหนึง เออพิเศษพิเศษเด้
สีผ้าเนาะ
อืมสีทา
ปั้นก็ปั้น
อืม
ต้องมันยกมันโยกนี่เนาะ
<laughs> เอามันออกบ่ทันเนี่ยปิดเครื่องก่อน อืม
มันเก็บอยู่บ่ตอนนี้นะ
เออ เกียมเกียมจะออกแล้วเนี่ยนะ ผักพรเป็กก่อนทนเลยเป็กไล่ขี้ฝุ่นก่อน วักเขาในปอดนี่ก็หลายต้นเติบเลย <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาเราเย็นพอไหม
โอ้เก็บรถเลยมาบัดนี้สิโอ้ กระถางหอยท้ายรถได้ <laughs> บัดแล้วรถ ผู้
ข้าวกินน้ำก็ได้
ผู้ทางขึ้นหางเฟืองกะ เป็นได้เป็นได้ผู้สะเฟืองนี่
โอ้
เมื่อยอยู่บ่
น่วง
หนักหน่วงเนาะ <laughs> หนัก หนักแห้งก็มูผู้สะเฟืองคนเลย รวมได้เจ็ดสิบสามเป๋า เขานะได้เจ็ดสิบสามโอ้เธอเพิ่นได้หลายเติบ อืม พิลึกพิลึกเท่ได้กลางคืนคันนี้เขาบริการใจเนาะเห็นฝุ่นเด้
จักชั่วโมงนะ
อืมโอ้ถือว่าหลายชั่วโมงเติบแล้วปั่นนี่
แต่มันมีแคนจอ
เออเป็นนอนซ่านทำแป้งหั่น ซ่านน่ะมันแค้นหั่น
นี่อยู่เพิ่งเขาตี
เออ แนวมันเลยเว้ย เหนียวพอแดกไวเนี่ยยบให้แอกแอกเขาเลยแหละ
มีไว้ผดึกไม่ได้บ้านนะ
อืม
มันมัดไง
เออ ผัดมัดผัดมัดโปโปเนาะบลุบ
ตัวน้ำลังในพาเอาขึ้นก้อนเข้าชุมนะ
อืม
เหนียวเฟือง
ผู้ดีเฟืองเหนียวเว้ยครับปะไว้แน่
มันก็มีนะเด้อ อันนี้มันขึ้น
ไปหาให้เขากินน้ำก่อนทุกคนเลย แล้วเวียกก็กินข้าวบาทนี่ กินข้าวสามัคคี
โยอยากได้แล้วให้
อยากแน่ละบ่ เจ็ดแปดโมงแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
หมูกินก็กินคือกันนั่นแหละ หมูกินเฮาก็บ่กิน
ล้างมือสูบยาว่าได้เลยเนาะ
บักผู้ชายเขาบักดวงดี นั่นเอาชั่วโมงนี้จุดนั้น
ชั่วโมงได้มื้อนี้ จะเขามือ
มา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  พอเวลากินข้าวได้บัดนี้ได้ เวลาเนี่ยเวลาสำคัญนะ ตอนสำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะ บ่มีแฮงยกเป่าเข่าเลยลอยลงลอยลงเลย กินเฮีย
มันบ่กินกินแล้วต้องไข่
กินเลย
บ่แหวงเลยจ้ะ
ทำผัก
ไปเลย ไหวเถอะ มามาทุกคนเลยกินข้าวกันมาเลย
ต้มไก่ได้เหรอ
ต้มไก่ต้มไก่ตีนขยะอยู่
ไก่เหนียวฮะ ตอกริมนี่นี่กินข้าวยาเลย ต้องกินหวานเขาน้ำไหน
ตอกริมตอกริม กินข้าวอิ่มแล้วต้องตอกริม
กินกล้วย
กล้วยซะก่อน
ซำลิง
<laughs> ลิง กล้วยกล้วยพอดีสุกคักแน่บ่คักแน่เอ้า
พอดีแซ่บ
อืมพอดีกินแซ่บๆเนาะ
บ่อันเจ้าผู้นี้
เรียบร้อยเรียบร้อย เกียงไก่เขาอิ่มแล้วเอาเขาขึ้นรถสามคันแกมานี่ผู้ รถเฮียเพิ่น แกพอดีมืดพอดีคนนี้ ฮะ กลับพอแล้วเล่าพอแล้วปะนี่รับคลิปนี้จบไปนี้ขอขอบใจเบิร์ทุกคนครับชมคลิปจนจนจบโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอไหมคนคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี